พริกแจ่วขมมันก็คือใส่ใส่ขม มันสิบ่คือเก่าได้จั่งใดเจ้าเข้าใจบ่
เห็นไหมพูดคนละภาษาอีกแล้ว
เจ้าสิมาสิว่าบ่คือเก่ามันบ่คือเก่าหม้องใด
นี่ว่าเขากินข้าวกับผักกะเพรา ข่อยจะเฮ็ดขี้ในปลาข่อยนะเฮ้ยมันสิแซ่บ
อือฮึ
แต่ไม่ไม่ข่อยจะเอาเอาแก้วขมมาใส่กับข้าวกันก็บ่บ่แซ่บมันคนละแนวที่เขา
มันก็บ่แซ่บแหล้วเนาะมันคนละอย่าง
นั่นล่ะมันคนละอย่างกันจะเข้าใจเขาบอกว่า ที่เขาบอกเศร้าแท็กหลาย ข่อยนี่บอกภาษาลาวบ่ค่อยแข็งนะภาษาไทยก็แข็งมากเลย
ข้อยขึ้นไลฟ์ ลืมใส่
มันไม่เข้ากันนะพี่น้องกินข้าวกับกะเพรากับแจ่วขมไม่เข้ากัน
ข้อยได้ยินเจ้าเว้าอยู่ เลิฟเก้าค่ะ บ่าวแอบ่
บ่อยากเลย
บ่าวแอไส
ว่าอ่านนี่
กินข้าวเด้อ
แต่ไม่ได้กินเลยนี่ไม่รู้เป็นยังไง เนี่ย
น้ำฝน สวัสดีค่ะ กินข้าวเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อค่ะเด้อ ถ้าว่าโทรศัพท์ข้อยมา ยืด ให้กว่าสิยืดคอ ให้กว่าสิยืดคอส่องเบิ่งกล้องคอจะแฮ่งเคล็ดได เออ สิบอกให้ พี่จิริน ว่า เขาว่าหนูมาก หนูบอกว่าไปเอาเก้าอี้ที่มันซ้อนกันน่ะดึงมาหมดอะสองอัน ดึงเอาแต่ ดึงแต่เอาแต่ข้างบน ตกเก้าอี้คอเคล็ด <chuckles> จ้า สวัสดีรอบบ้านค่ะ คุณน้ำฝน สวัสดีค่ะ
เขียนดิเอ็นเขาเกลี้ยงเลย เอ็นเขาเกลี้ยงฉันเลยเนี่ย เจ็บแล้วเนี่ย ไม่น่าเชื่อนะว่าคุณจันทร์ปรีจะอายุเท่ากับฉัน ถามว่านี่ด่าเขาเขาไม่เชื่อว่าฉันว่า คุณจันทร์ปรีเขาดูหุ่นเขาเนี่ยอายุไม่มากนะ ถามว่าดิแต่ว่าเขาบอกหาว่าฉันโม ฉันก็พูดอยู่ว่าวันนี้ว่าผมเป็นคนที่ดูคนออกดูคนเร็ว ฉันดูที่หุ่นนะฉันไม่ดูที่ใบหน้า หน้าเขาจะดำปียังไงผมก็มันก็ดูที่หุ่นเหมือนเดิม
กินข้าวเวลาเดียวค่ะพี่
แต่ว่าฉันเดาคุณตุ๊กผิดว่ะ คุณตุ๊กที่แรกนึกว่าอายุสามสิบ
เช้าเที่ยง เช้าเที่ยง เย็น มารวมที่เดียว ตอนนี้
พี่วาดยังไงเขาพูดว่า ยายวาดเขาบอกว่า หนุ่มบอยกินข้าวตอนไหนอ่ะ บอกว่าผมกินยังไม่กินข้าวเช้าเลยครับผมจะกินตอนไหนเนี่ย
ตื่นมาก็ประมาณสี่ สี่โมงเช้า พี่คุณศิรินสวัสดีค่ะ พี่น้ำฝน แล้วก็เข้าครัวทำกับข้าวเลย พอเสร็จอีกทีบ่าย บ่ายสามโมงออกตลาด
กินโอทิงคนละแก้วบอกเขาเลยดิตอนนี้
ทุกวัน
พูดถึงไม่กินข้าวก็ดีนะมันก็เบาตัวดี
ไม่เอามากินตอนเย็นหนักกว่าเก่า
โอ้โอ้เจ็บหลังมากเลยพี่น้อง
อื
โอ้
ม ยิ่งพูดยิ่งเจ็บ
ตกเก้าอี้วันนี้ อี้พาหัก แฟนเขาวางยาไง ได้ผมใหม่ก็ไม่รู้นะวางยาผมก็คอหัก ตายแล้ว หัวทิ่มเลยผมจะ เก็บเลยอ่ะเก็บ เก็บไหล่เก็บหลังเลยอ่ะ เอ็นเขาเกลี้ยงเลย เส้นพลิกเลย ได้ให้ได้ไหม สวัสดีค่ะนี่ดาสวัสดีค่ะนี่หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ